อยากให้ผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยมาอยู่ตาม หัวชั้น ใน ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำของสหรัฐอเมริกาด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นความหวังหนึ่งที่อยากให้มี
You'll always be my day one. Day zero when I was no one. I'm nothing by myself.
นี่เป็นตัวอย่างข้าวไทยนะครับ ครึ่งกิโล ขายอยู่ประมาณ 150 บาท เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจาก ตอนเหนือของประเทศไทย นะครับ เป็นความภาคภูมิใจที่ผลิตภัณฑ์ไทย มาอยู่บนซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ Whole Foods ที่อเมริกา อยากเห็นเยอะมากขึ้น ก็คงนำไปพูดคุยกับทางท่านทูตพาณิชย์ว่าพยายามผลักดันสินค้าไทยให้มาอยู่ที่ ต่างประเทศเยอะขึ้น สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทยให้สูงขึ้น น้ำมะพร้าวสินค้าจากประเทศไทย ได้รับความนิยมอย่างสูงจากชาวอเมริกันนะครับ ขวดนี้ 300 กว่าบาท ขายในซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ Whole Foods ในอเมริกาน่ายินดีนะครับน่ายินดี